มาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย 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 บอส จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
ซันนี่ บอส
จุ๊บหน่อย
จุ๊บดิ จุ๊บดิ บอส เสียงดังฟังชัดนะ
จุ๊บหน่อย
ไอ้ซันนี่
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย มาจุ๊บหน่อย
ไอ้บอส
ไม่จุ๊บสิ ไม่จุ๊บก็อย่า
โอ้โห ซันนี่มึงดื้อมากนะ อย่าขึ้นบนเลย ซันนี่ สวัสดีครับ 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 โอ้ย บอส ดูมาดเลย เออ เห็นไหม ซันนี่เก่งกว่า ซันนี่เก่งกว่า เออ ไอ้บอส ซันนี่
บอสอันธพาล บอสอันธพาล
โอ้ ซันนี่ติดหลวงปู่เลยนะ มึงเป็นศิษย์ก้นกุฏิเลยนะ ดู ดู ถ้าหลวงปู่ไม่ไปรับก็ไม่ยอมเข้ามาหาท่านเลย เนี่ย ไอ้บอสก็ได้เก็บขี้ไปแล้วหนึ่งกอง ซันนี่ยิ้มหน่อยดิอ่ะ ซันนี่ ยิ้มหน่อย
ชึ่ง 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 ชึ่ง
โอ้ เก่งจังเลยนะ แหม รู้จักเต้นใส่ดนตรีด้วยเว้ย
มาทำไม มาทำไมเนี่ย ฮะ มันนี่มาทำไม ชึ่ง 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 ชึ่ง
<laughs>